สวัสดีครับ ช่องแก้กินเก่งใหม่แล้วครับ วันนี้ไม่มี detail อะไรครับ มันคือการลวกอย่างเดียว เพราะฉะนั้นก็เลยไม่ได้สาธิตการทำอาหารอะไรนะครับ ก็คือทำเมี่ยงกินนะครับ เมี่ยงผสมผสานเลย โอ้ก็จะมีพวกซีฟู้ดแหละครับ ง่ายๆที่บ้านเรา แล้วก็มีพวกสามชั้นนะครับ หอยแครงโอ้โห ยกให้ดูมันแน่นมากเลย ตัวนี้แน่นมากมีกุ้งมีแมงกะพรุนนะครับ อันนี้ก็จะมีเครื่องเคียงไทยๆหน่อยหมูกรอบนะครับ กินคู่กันกับหมี่ อันนี้เป็นหมี่คลุกนะครับ เป็นหมี่คลุกใส่ซอสใส่ปรุงเครื่องแล้วแต่ใครจะชอบนะครับนี่ผมก็ใส่ซอสใส่น้ำตาลนิดหน่อยเกลือนะครับ แล้วก็ตัดแต่งจานออกมาประมาณนี้ ชิมดูสิ อือหือหอมกระเทียมเจียวมากเลยนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันสิห่อผักนะครับ บ้านๆเลยหอยแครงก่อน ง่ายๆแซ่บๆหอยแครงนะครับ หมึกก็อยากได้นะ เดี๋ยวหมึกแบ่งๆหน่อยดีกว่า เดี๋ยวมันจะเหนียวไปนะครับหมึกสายนี้ของผมลวกนานนิดนึง ผมว่านะสำหรับความรู้สึกผมว่ามันกรอบดี อันนี้เอาซีฟู้ดดูก่อนดีกว่า แล้วก็กุ้งมันจะเยอะไปคำต่อไปดีกว่า น้ำจิ้มผมนะครับ ซีฟู้ดเลยอันนี้ซีฟู้ดจุกๆนะครับ แล้วก็มีน้ำจิ้มถั่ว อันนี้ก็คั่วเองทำเองนะครับ แล้วก็แต่ถ้าจะง่ายๆก็ถั่วตัดเลยครับตำเลยผสมกันไปเลย สไตล์ผม ก็จะผสมกันเลยครับใส่น้ำจิ้มเปรี้ยวก่อนจุกแล้วก็ผสมน้ำจิ้มหวานเข้าไปนะครับ เพิ่มความเผ็ดด้วยพริกขั่วไปหน่อยนะครับ เข้าปากสิครับ จะใช้ผักอะไรผักคอสอันนี้ผมใช้ผักคอสมันชุ่มฉ่ำมันชุ่มฉ่ำซีฟู้ดขอเสริมความเผ็ดหน่อย กัดพริกหน่อยใช้ได้เลย เพราะเวลาบางทีซีฟู้ดมันจะเปรี้ยวหวานโดดอย่างเดียวนะครับ อันนี้ได้ความละมุนของถั่วน้ำจิ้มหวาน ใครชอบใส่แหนผักชีหาผักที่ตัวเองชอบมาเลยครับ อร่อยแน่ ลองทำกินที่บ้านนะครับ ผมว่าทำง่ายมากเลย ขั้นตอนไม่ได้เยอะมากเลยไม่ได้สาธิตวิธีการทำเพราะฉะนั้นจัด portion แบบนี้ presentation แบบนี้กินกันเลยที่บ้าน 3-4 คนเอาอยู่แน่นอนครับอย่าลืมกดติดตามช่องแก้กินเก่งนะครับ ไปแล้วครับไปทำกินกันดู